สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ไอทีฟรีสไตล์ วันนี้เรามีทริคเจ๋งๆมาแชร์ให้กับสาวก iPhone นั่นก็คือวิธีลบพื้นหลังแยกคนออกจากรูปโดยไม่ต้องโหลดแอป ใช่แล้วค่ะง่ายๆแค่นี้เองไม่ต้องเสียเวลาโหลดแอปให้วุ่นวาย มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ หนึ่ง เปิดแอป รูปภาพ และเลือกรูปภาพที่ต้องการ สอง กดค้างที่ตัวแบบในรูปภาพเส้นขอบสีขาวจะปรากฏขึ้นรอบๆตัวแบบ สาม เลือก แชร์ จากเมนูที่ปรากฏขึ้น สี่ เลือก บันทึกภาพ รูปภาพที่มีพื้นหลังโปร่งใสจะถูกบันทึกไว้ในอัลบั้มรูปภาพของคุณ เพียงเท่านี้ก็เสร็จ แต่วิธีนี้อาจทำงานได้ไม่ดีกับรูปภาพบางประเภท เช่นรูปภาพที่มีรายละเอียดพื้นหลังซับซ้อน หรือรูปภาพที่มีวัตถุหลายชิ้น และคุณภาพของภาพพื้นหลังโปร่งใสจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของรูปภาพต้นฉบับ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ สะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลาสุดๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆจาก ไอทีฟรีสไตล์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ